ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva พอดแคสต์ค่ะ วันนี้เรามาทำพอดแคสต์เกี่ยวกับตาที่ 3 นะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเราทำเรื่องพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับจักระไปแล้ว ซึ่งจักระที่ 6 เนี่ยก็เกี่ยวกับ The Third Eye จักรานะคะ เป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับปัญญาการหยั่งรู้ แล้วก็การเปิดตาที่ 3 แล้วคนหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าตาที่ 3 คืออะไร เราก็เลยเอามาขยายความในพอดแคสต์นี้นะคะใครที่อยากจะรู้เรื่องของจักระสามารถเข้าไปติดตามใน playlist ของ Minerva Tarot ได้ค่ะ สำหรับตาที่ 3 นะคะ ตาที่ 3 คือศูนย์กลางของการรับรู้ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ตาที่ 3 เนี่ยคือต่อมไร้ท่อต่อมหนึ่งนะคะ ที่มีขนาดเล็กเท่าเมล็ดถั่วเขียว ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ภายในกะโหลกศีรษะอยู่หลังดวงตาของเรานี่เองนะคะ ชื่อของเขาเรียกว่าต่อมไพเนียลเมื่อมนุษย์ข้ามพ้นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดแบบจิตมนุษย์ที่มีความรักโลภโกรธหลง ชอบไม่ชอบอยากได้อยากมีพวกนั้นไปแล้วนะคะ ตาที่ 3 หรือว่าต่อมไพเนียลเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นการทำงานให้เปิดขึ้น และก็จะได้รับประตูสู่มิติแห่งจิตวิญญาณของตนเอง ซึ่ง ตาที่ 3 อันเป็นดวงตาแห่งจิตวิญญาณมีปัญญาในการหยั่งรู้รู้ล่วงหน้าเป็นคุณสมบัติอันแสนวิเศษของกลไกนี้นะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยมีต่อมไพเนียลอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการจะเปิดได้นั้นต้องอาศัยวิธีการฝึกฝน การนะคะพยายามที่จะหยุดเรื่องของกิเลสตัณหาจิตที่หยาบช้า เมื่อใดที่เราสามารถฝึกจนคล่อง สามารถละซึ่งความโลภ ความโกรธ ความหลงกิเลสต่างๆได้ เราจะกลายเป็นคนสองมิติมิติทางกายภาพ และก็มิติทางพลังงาน หรือมิติทางสายกลางในทางพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ผลของการเปิดของต่อมไพเนียลตรงนี้นะคะ หรือว่าตาที่3เนี่ย จะทำให้คุณได้รับปัญญาญาณในการหยั่งรู้ไหลเข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้ มีพลังจักรวาลเชื่อมต่อกับธรรมชาติ แก่ช้าลง แล้วก็มีความฉลาดทางสมองมากขึ้นมีสติปัญญาดี มี sixth sense รับรู้เรื่องราวต่างๆ แปลกๆ ลางสังหรณ์ การเห็นอะไรที่เป็นโลกต่างมิติที่คนปกติเห็นกัน ความฝันแม่นมากขึ้น มีประสิทธิภาพในการสั่งจิตใต้สำนึก สั่งสิ่งที่ต้องการให้ได้มาเร็วเหมือนกับกฎของแรงดึงดูดนะคะ นักปราชญ์ชาวกรีกโบราณเนี่ยเชื่อว่าต่อมไพเนียลเนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมต่ออาณาจักรแห่งความคิด บางคนเรียกว่าที่สถิตของจิตวิญญาณ ต่อมไพเนียลจะถูกกระตุ้นได้ด้วยแสงสว่าง ต่อมนี้จะมีการควบคุมระบบต่างๆในร่างกาย ร่วมกับการทำงานของต่อมไฮโปทาลามัส ซึ่งส่งผลกับร่างกายในเรื่องของความหิว ความกระหาย ความอยาก นาฬิกาที่ควบคุมชีวิตมนุษย์ และก็เรื่องของเซ็กส์นะคะ เมื่อต่อมไพเนียลถูกกระตุ้นขึ้น จะรู้สึกเหมือนมีแรงกดดันใต้สมองนะคะ มีความสั่นสะเทือนด้วยความถี่สูง หรือบางครั้งอาจจะเกิดการถูกกระตุ้นด้วยการประสบอุบัติเหตุบางอย่างที่เกี่ยวกับสมองก็สามารถทำให้ต่อมนี้ตื่นขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน และวิธีการเปิดนะคะ ตาทิพย์หรือว่าตาที่3ตรงนี้จะมีทั้งหมด 7 วิธีด้วยกัน 1 ก็คือการเพ่งกสิณซึ่งเป็นวิธีแบบดั้งเดิมเก่าแก่มีมาช้านาน 2 คือวิธีการทะลวงด้วยลมปราณอานาปานสตินะคะ 3 คือการเดินจงกรมทะลวงตาที่3 การรวมจิตไว้ที่ตาที่3 แล้วเดินจงกรมแบบเร็วๆ หนักแน่น และเพ่งพลังนะคะ กระแทกพลังดันไปที่ท้องน้อย เพื่อทะลวงท่อตาที่3 วิธีที่ 4 คือการอัดพลังเข้าตาที่3 แบบวิธีเซียน ซึ่งใช้นิ้วจิ้มไปที่ตาที่3 ในระหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็ให้ผู้ที่จิ้มลงไปเนี่ยเดินพลังลมปราณเข้าที่ตาที่3 ของเรานะคะ วิธีที่ 5 คือใช้ขี้ผึ้ง 80,000 ซึ่งเอามาป้ายบริเวณตาที่3 ของเรา แต่ว่าวิธีนี้ก็ใช้ได้สำหรับบางคน ใครที่ไม่เคยฝึกหรือว่าไม่มีเรื่องของพลังตาที่3 เลยวิธีนี้ก็อาจจะไม่ได้ผล วิธีที่ 6 คือการใช้คาถาเพ่งภาพพระพุทธรูป วิธีที่ 7 คือใช้คาถาท่องน้ำมนต์ ซึ่ง 2 อันนี้ก็จะมีคาถาอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถไป search หาได้นะ ในนี้เราจะไม่ได้กล่าวเอาไว้ และที่สำคัญไม่ควรฝึกเองโดยที่ปราศจากครูบาอาจารย์ หรือว่าไปขอการเปิดตาที่ 3 จากผู้รู้ ถ้าหากคุณไม่ได้มีการฝึกสติหรือเจริญสมาธิอะไรไว้เลยนะคะ ถ้าหากไม่มีของเดิมที่บำเพ็ญบารมีมาเนี่ย โอกาสที่เปิดตาที่3ขึ้นมาแล้ว แล้วจะเกิดภาพหลอนเกิดมโนคติไปในทางเสื่อมก็มีสิทธิ์สูงนะคะ เพราะงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก และควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ และที่สำคัญถ้าหากคนที่มีการรักษาศีลนะคะ ฝึกเจริญสติสัมมาสมาธิ แล้วก็ปล่อยวางอุเบกขาอยู่เป็นนิจเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถกระตุ้นให้เกิดปัญญาอภิญญาญาณอย่างรู้ หรือการเปิดตาที่3ตรงนี้ ได้เองโดยอัตโนมัตินะคะ และเมื่อมีความหยั่งรู้ในเรื่องของธรรมชาติอันจริงแท้ของตัวตนของวัตถุธาตุต่างๆแล้วเนี่ย เราก็จะละจากสิ่งที่เรารู้หรือเห็นในทางผิดๆ นั่นก็จะเป็นที่มานะคะของการมีศีลสมาธิและปัญญาเข้าสู่การตัดตัณหาอุปาทานละภพละชาติ ปล่อยวางและเข้าสู่การหลุดพ้นในที่สุดค่ะ และวิธีการเดินทางของผู้แสวงหาอภิญญาตรงนี้นะคะ ถ้าหากไม่ได้พิจารณาในเรื่องของทางธรรม ก็มักจะติดกับดักตาที่3 หรือว่าอันตรายที่จะนำไปสู่การมีความโลภ ความหลง ความอยากได้ในเรื่องของลาภยศสรรเสริญศรัทธา หลงไหลในกิเลสตัณหาคิดว่าตนเองเป็นผู้รู้ผู้มีญาณนะคะ ก็อาจจะใช้ญาณตรงนี้ในทางผิดๆไปเพื่อแสวงหาลาภยศสรรเสริญ ตรงนี้ก็สามารถทำให้ตาที่3ที่มีนั้นเสื่อมได้นะคะ ด้วยความหลงมัวเมาแล้วก็กิเลสตัณหาของผู้ฝึกปฏิบัติที่ยังไม่สามารถปล่อยวางแล้วก็วางอุเบกขากับสิ่งต่างๆได้ เพราะงั้นถึงแม้จะมีญาณตาที่3แล้ว แต่หากขาดการเจริญสติสมาธิ ก่อนล่วงหน้าหรือว่ามีการสั่งสมบุญเดิมตรงนี้มา ก็อาจจะทำให้ผู้ที่ฝึกปฏิบัตินำไปสู่เส้นทางของความเสื่อม และเกิดอันตรายแก่ตนเองได้ การมีศีลมีสติมีสมาธิจึงเป็นกรอบที่ช่วยฉุดรั้งผู้ปฏิบัติให้รอดพ้นจากการหลงผิดและก็กิเลสตัณหาเหล่านี้ เพื่อที่จะนำตัวเองไปสู่เส้นทางของการบรรลุธรรมนะคะ และก็เข้าสู่นิพพานให้ได้นะคะ ยังไงก็ตาม ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการจัดทำขึ้นเพื่อรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของตาที่3 หากใครที่มีความรู้หรือว่ามีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนสามารถคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมช่องได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุย แลกเปลี่ยนความสนใจ รวมทั้ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ